เขาเอาไปใส่ที่ไหนมาแฝงก็ไปหัวใหม่
ครับตอนนี้พี่น้องเขานะครับยกของในห้อง เปิดก็ได้
ดองยังใส่สองเองเลยขึ้น
ได้เมียทั้งเพศครับได้ผัวทั้งเพศนะครับมีสามครอบครัวนะครับเป็นนามสกุลเหมือนเปิดนะครับยัง
คนเดียว ไม่กันนอนด้วย
ของพันเล็กนะครับที่เป็นเอามาให้นะครับที่มีหลายๆส่วนนะครับ ที่เป็นได้เอามาให้เฮานะครับก็ถือว่า บรรเทาในจุดีนะครับที่ทางชมรมคนข่าวก็มาหันว่าสภาพความเป็นอยู่ของหมู่เฮาอยู่จะได้กินจะได้นะครับวันนี้เปิดได้หันแล้วนะครับ หลังจากเปิดหันแล้วก็คงจะมีโครงการดีๆนะครับที่จะเข้ามาในพื้นที่เฮานะปนาธนคำนะครับอันนี้ก็เป็นผู้สื่อข่าวนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีหนังสือพิมพ์หลายหลายฉบับนะครับในพื้นที่จังหวัดลำปางและพื้นที่ภาคเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเมืองเหนือนะครับแมงมุมแนวหน้าเปิดไว้นะครับเด้อถ้าบอกออกไปเจ้าก็ออกตอนทำบ้างก็ออกแรงนะครับมันได้ออกช่วงหนึ่งนะครับก็ต้องไปไหนเฝ้าไว้นะครับตอนการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นสมุดหนังสือดินสอปากกานะครับไม้บรรทัดนะครับ แถมมาป้อมให้โปรเจคเตอร์นะครับชื่อมันคึกนะครับมันจะเป็นจะได้นะครับ ที่เปิดเข้ามาถ่ายทำข่าวนะครับแล้วก็นำสิ่งของเพื่อนำมามอบให้กับหมู่เฮานะครับ ก็มีคนไทยนะครับก็มีน้ำจิตน้ำใจนะครับออกประกันเฮาก็ได้รับบริจาคสิ่งของนำไปช่วยภาคกลางนะครับอันนี้คือน้ำใจของคนไทยเพื่อนช่วยตัวช่วยเพื่อนนะครับก็เปลี่ยนกันนะครับ ช่วงมหาทุกภัยเฮาก็ได้รับบริจาคสิ่งของครับนำไปมอบให้กับ ท่านนายอำเภอนะครับนำไปมอบให้ทาง พี่น้องทางชนเพื่อก็ได้รับโครงการนะครับ รับบริจาคสิ่งของเพื่อนำมามอบให้กับหมู่เฮานะครับก็ ปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นปีที่5นะครับ
ที่เธอออฟไลน์กดคำว่าไลค์ในใจให้เธอประจำเธออย่าหวั่นไหว
ถ่ายทันไหม
อย่านะอย่า จงกล้าบอกรัก